สองสามวิ่งเลย เร็ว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  ปังปังเตรียมตัว ปัง เอาหยิบหยิบ อ้าวนู่นตะกร้านู่นตะกร้านู่นปังตะกร้านี้ อ้าววิ่งไปแปะมือเพื่อนถอยหลังเร็วไปแปะมือ อ่าเออไปเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 พอใจพอใจมา เร็วเร็วเร็ว ไป ข้าวปั้นวิ่งหรือยังมาสิวิ่งเลย มาวิ่งมาเหลือใครเหลือใครเร็ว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  เร็ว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 เสร็จแล้วนั่งลงเสร็จแล้วนั่งลง เอ๊ ทีมภูริรอบนี้ทีมภูริชนะนะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อย